เขาบอกว่ามุสลิมเรื่องมากขอฮาลาลมีหมูก็กินไปคนไม่กินไก่เป็นโรคเกาต์เนี่ยบังคับคุณต้องกินไก่อย่าเรื่องมากไม่งั้นอย่างเงี้ยเหรอคนโรคหัวใจอย่างเงี้ยความดันอย่างเงี้ย เบาหวานขึ้นอย่างเงี้ยเอาของน้ำตาลมาให้ ไม่กินให้มันตายอย่างเงี้ยเหรอเขากินไม่ได้ไงเรายินดีที่พี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอื่นจะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมด้วยกับการบริจาค แต่ถ้าบริจาคแล้วเรากินไม่ได้ก็อย่าด่าเราได้ไหม คนที่ยึดในจริยธรรมศาสนาเนี่ยไม่ดีเหรอ อย่างน้อยถ้าเขายึดในจริยธรรมศาสนาเขาไม่กินในสิ่งต้องห้ามแสดงว่าคุณธรรมด้านอื่นเขาก็สูงเหมือนกันคุณอยากให้มีคนดีๆแบบนี้อยู่เลยกินหมูที่เรื่องมากให้เขากินใช่ไหมงั้นต่อไปเขาก็ทำความชั่วหมดการพนันก็เล่นโกงคนก็เอาอย่างเงี้ยเหรอ ส่งเสริมให้คนนับถือศาสนาอยู่ในจริยธรรมอ่ะมันดีแล้วแทนที่เออเขาเคร่งศาสนาดีจังเดี๋ยวเราหาอาหารอื่นมาให้ก็ได้ผมกล้าพูดเลยมุสลิมเราถ้าบริจาคเนื้อบริจาคไก่เนี่ยนะแล้วไปเจอคนจีนที่เขาไม่กินเนื้อไม่กินไก่นะแล้วมุสลิมอยู่หน้างานเนี่ยนะมุสลิมจะบอกทันทีว่าเออขอโทษครับเดี๋ยวผมจะหาอาหารที่ท่านกินได้ใช่ไม่ใช่เวลามุสลิมช่วยก็ช่วยหมดเหมือนกัน แล้วเวลาเราช่วยเนี่ยนะเราจะดูได้ว่าเขากินอะไรได้หรือไม่ได้ ไปดูที่เชียงใหม่เวลาเขาไปบริจาคอ๋อ วัดนี้ชุมชนนี้เขากินนี่ไม่ได้เขาทำการบ้านนะครับ เขากินเจ ก็หาของเจไปให้คนให้ก็มีความสุขนี่คือจริยธรรมอิสลามครับไม่มีมาด่าถ้าช่วยได้เรายินดีครับขอบคุณแต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็อย่าด่าคนบริจาคผมบอกเลยครับคนไทยเขาน่ารักเห็นไหมฮะเขาบริจาคเออเอาของฮาลาลให้เขาเอากินนี่ไม่ได้เอาก็เปลี่ยนบริจาคก็ดีแล้วก็ดีอีกหน่อยได้ไหมมันอะไรที่คุณกินได้ก็กินอะไรกินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็อย่าบังคับเราถ้าเรากินไม่ได้ถ้าใครจะยอมอดก็แล้วแต่เขาเขารักพระเจ้าวัลลอฮุอาลัมนะฮะ